ชีวิตที่เรียบง่ายเนี่ยแค่เพียงได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารักมันก็เติมเต็มความสุขในทุกช่วงชีวิตแล้วนะยิ่งเราได้อยู่บนพื้นที่ส่วนตัวได้เห็นวิวเขาวิวธรรมชาติในพื้นที่ส่วนตัวของเราอะแค่เพียงเท่านี้เนี่ยมันก็เติมเต็มความสุขในแบบที่เราต้องการแล้วจริงๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมปอนด์มณีดินนะครับและอยู่กับคุณอันมณีดินด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูบรรยากาศแปลงที่ดินแปลงเล็กกระทัดรัดนะครับของอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับบรรยากาศวิวเขาชัดๆราคาจับต้องได้เริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นคุณอันต้องห้ามพลาดสำหรับโครงการใหม่ล่าสุดของเราเลยในโครงการที่ 73 ของมณีดินนั่นเองนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปชมพร้อมๆกันเลยครับไปคุณอัน โครงการนี้ครับคุณอันทัศนียภาพรอบๆเนี่ยเป็นวิวเทือกเขาธรรมชาตินะครับเป็นโซนพื้นที่สีเขียวขจีเลยนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบแบบนี้นะครับแต่ยังคงความสะดวกสบายในการเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาเนี่ยระยะทางเพียงแค่ สองร้อย กิโลนิดๆเนี่ยใช้เวลาเดินทางเนี่ยเพียงแค่ สองชั่วโมงครึ่งไม่เกิน สาม ชั่วโมงเท่านั้นนะครับและจากจุดนี้นะครับสามารถเดินทางไปตัวเมืองอุทัยธานีเนี่ยไปเดินตลาดริมน้ำสแกกังหรือท่องเที่ยวในโซนตัวเมืองจนถึงโซนอำเภอบ้านไร่เนี่ยได้อย่างสะดวกสบายด้วยครับ
และก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะคะ ที่สามารถเดินทางสู่เส้นทางสายเหนือ ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวสปันจังหวัดน่าน หรือจะไปเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากบรรยากาศรอบๆนะครับคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น unseen ในโซน area พื้นที่ใกล้เคียงนี้ด้วยนะครับอย่างเขื่อนวังร่มเกล้านะครับคุณผู้ชมเป็นสวนสาธารณะที่บรรยากาศโดยรอบเนี่ยเห็นสายน้ำเห็นเทือกเขาเห็นท้องฟ้านะครับช่วงยามเย็นเนี่ยจะมีคนมาออกกำลังกายกันนะครับคุณผู้ชมสามารถพาลูกๆเนี่ยมาวิ่งจ็อกกิ้งนะครับมาออกกำลังกายหรือพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาเดินเล่นได้ทำกิจกรรมนะครับเสริมสร้างความสุขกับครอบครัวได้เลย บรรยากาศสดๆนะครับในช่วงยามเย็นก็เป็นลานกิจกรรมสำหรับครอบครัวเสริมสร้างกิจกรรมความสุขให้กับครอบครัวแบบวิถีง่ายๆในพื้นถิ่นดั้งเดิมนะครับ ที่คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถทำกิจกรรมแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน
อุทัยธานีเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีความอบอุ่นของชุมชน เสน่ห์ของที่นี่ก็คือความเรียบง่ายในการใช้ชีวิต มีพื้นที่กระทัดรัดไว้สำหรับปลูกสร้างบ้าน แค่ได้มาพักผ่อนกับครอบครัว และได้ทานอาหารกับคนที่คุณรัก กับบรรยากาศส่วนตัวบนพื้นที่ของเราเอง แค่นี้ก็มีความสุขสุดๆแล้วค่ะ
และอย่างพื้นที่โครงการนี้คุณผู้ชมนะครับที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศด้านหลังของผมเนี่ยเป็นวิวเทือกเขาหลวงนะครับเป็นแนวเทือกเขากั้นกันระหว่างอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีกับอำเภอโกกพระนครสวรรค์คุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศโอโซนในยามเช้านะครับและได้เห็นแสงพระอาทิตย์ตกในยามเย็นกับวิวบรรยากาศเทือกเขาเห็นกันแบบเต็มๆตาเลยนะครับระยะใกล้ๆนะครับเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพิเศษมากๆคือมันเป็นแปลงเล็กนานๆจะมีมาทีในทำเลวิวเขาชานเมืองแปลงเล็กได้หน้ากว้างในราคาเพียงแค่ สองแสน กลางๆเท่านั้นเองนะครับคุณอันพื้นที่เริ่มต้นขนาดเท่าไหร่บ้างครับ
แปลงที่หนึ่งขนาดพื้นที่ สามร้อย ตารางวา ได้หน้ากว้างถึงถนน ยี่สิบห้า เมตร ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท มีเพียงแค่แปลงเดียวเท่านั้นค่ะ แปลงที่สองถึงแปลงที่เจ็ด ขนาดพื้นที่ หนึ่งไร่ถึง หนึ่งไร่ครึ่ง ราคาเพียงไร่ละ สามแสนเก้าพัน บาท
โครงการที่ 73 ของมณีดินของเราเนี่ยเราเปิดโควต้าแปลงผ่อนให้สามแปลงนะครับเนื้อที่เริ่มต้นเนี่ยแปลง A นะครับเจ็ดสิบตารางวา วางดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับผ่อนสบายๆเดือนละ สองพันสี่ร้อย บาทแปลง B นะครับขนาดพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาดาวเพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทผ่อนสบายกระเป๋าเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับและแปลง C นะครับพื้นที่ได้หน้ากว้างขนาดหนึ่งร้อยสามสิบตารางวานะครับวางดาวเพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาผ่อนเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนระยะเวลาเพียงแค่สามปีสามเดือนเนี่ยคุณผู้ชมนะครับจะได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับทำเลวิวเขาชานเมืองบรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ณตอนนี้เลยครับ สาธารณูปโภคของเรานะครับระบบถนนครับเราทำบดอัดนะครับหินคุกนะครับขนาดความกว้างหกเมตรให้อย่างดีเลยรวมถึงนะครับโฉนดเนี่ยของเราเป็นเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีการปักเสาหลักเขตคุณนันเห็นไหม จากกรมที่ดินเนี่ยลงหลักหมุดให้เรียบร้อยแล้วเราก็มี พี วี ซี นะครับเป็นเคสกันกระแทกไม่ให้หลักหมุดนั้นชำรุดเสียหายเนี่ยเราครอบไว้ให้ลูกค้าด้วย
แล้วก็ระบบน้ำนะคะ เราต่อวาล์วน้ำให้ถึงหน้าแปลง คุณลูกบ้านสามารถยื่นขอมิเตอร์น้ำเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยค่ะ
แล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับเรายื่นขยายเขตกำลังไฟฟ้านะครับมีเสาไฟฟ้าเนี่ยจะปักหน้าแปลงของคุณลูกบ้านเนี่ยทุกๆแปลงเลยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาพื้นที่แปลงเล็กนะครับเอาไว้ปลูกสร้างบ้านแบบกระทัดรัดมาพักผ่อนกับครอบครัวหรือวางแผนเนี่ยใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณในทำเลวิวเขาชัดๆย่านชานเมืองแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับในช่วงกุมภาพันธ์ในช่วงเทศกาลแห่งความรักเนี่ยพื้นที่ผืนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมอบเป็นของขวัญเนี่ยให้กับคนที่คุณรักได้เติมเต็มความสุขนะครับส่งต่อรอยยิ้มให้กับคนที่คุณรักในครอบครัวได้เหมือนที่เราตั้งใจนะครับส่งมอบความสุขพื้นที่แห่งนี้ให้กับคุณครับ
สามารถนัดชมที่ดินบรรยากาศหน้าแปลงจริงๆกับอันได้ทุกวันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หก สาม สาม ค่ะ
หรือคุณผู้ชมนะครับสามารถสอบถามมาในช่อง ไลน์ แอดได้นะครับ แอดไลน์นะครับ แอดมณีดินแลนด์นะครับเติม S ตามท้ายอย่างด้านล่างนี้เลยนะครับสอบถามข้อมูลนัดชมโครงการนะครับได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมปอนด์มณีดินกับคุณอันลากันไปก่อนแล้วพบกันที่หน้าแปลงนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี